สรุปข่าวประจำสัปดาห์ ระหว่างวันที่ สิบสาม ถึง สิบเจ็ด พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก สรพหก รับคำร้องจำนวน เก้า ราย ลูกจ้างเกี่ยวข้อง เก้า คน เป็นเงินจำนวน หกแสนแปดหมื่นหนึ่งพันหนึ่งร้อยเจ็ดสิบเอ็ด บาท ดำเนินการให้ลูกจ้างได้รับสิทธิตามกฎหมายจำนวน สี่ ราย ลูกจ้างเกี่ยวข้อง สี่ คน เป็นเงินจำนวน หนึ่งหมื่นห้าพันสี่ร้อย บาท วันที่ สิบเจ็ด พฤศจิกายน นางสาววรารัตน์ เสนาใจ นักวิชาการแรงงานชำนาญการ รักษาการในตำแหน่งผอ.สรพหก มอบหมายให้นายจตุพร แก้วศรี นักวิชาการแรงงานปฏิบัติการ เข้าร่วมประชุมคณะกรรมการศูนย์ปฏิบัติการป้องกันและปราบปรามยาเสพติด เขตธนบุรี ครั้งที่ หนึ่ง พศสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ณ สำนักงานเขตธนบุรี การประชุมดังกล่าวมีวัตถุประสงค์เพื่อติดตามผลการดำเนินงานและปรึกษาหารือในประเด็นต่างๆ เพื่อป้องกันและปราบปรามยาเสพติดในพื้นที่เขตธนบุรี สรพหก สร้างการรับรู้จำนวน สอง เรื่อง หนึ่ง การเลิกจ้างลูกจ้างโครงการเฉพาะ สอง หัวหน้างานเลิกจ้างได้หรือไม่ เผยแพร่ผ่านช่องทาง เฟซบุ๊ก มีผู้ติดตาม หนึ่งพันหกร้อยสิบสาม คน ผ่านช่องทาง ไลน์ แอปพลิเคชัน จำนวน สิบสาม กลุ่ม สมาชิกจำนวน หนึ่งพันหนึ่งร้อยแปดสิบสี่ คน ผ่านช่องทางเว็บไซต์ มีสถิติการเข้าไปรับรู้ในรอบวันที่ สิบสามถึงสิบเจ็ด พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก จำนวน สองพันห้าร้อยหกสิบสอง ครั้ง ผู้ที่สนใจสามารถเข้าไปรับชมเนื้อหาต่างๆได้ผ่านช่องทางที่ขึ้นอยู่หน้าจอขณะนี้ กสรคุ้มครองสิทธิพัฒนาคุณภาพชีวิตแรงงาน